เวลาลูกเล่นน้ำแม่เขาจะมีอาการนี้ตลอด
ทุกคนพาแม่เจนมาหาน้องบ่อทรัพย์ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้องบ่อพลอยนะพาแม่เจนแม่จิ๋วมานะดูโอ้โหบ่อทรัพย์รับแขกโอ้โห
แต่ไม่สนใจได้เล่นน้ำแต่ไม่สนใจแม่ แม่เขาเรียกไป
ซนมากทุกคน ซนมากเลย ดูสิดูแม่ก็หวง <laughs> แม่ก็หวงทีนี้เออเอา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  ลูกก็กำลังสนุกแม่ก็หวงเอา
ไปไปดูดูดู
เอา
กลับบ้านเลยลูกกลับบ้านเลย
แม่เจนกับแม่จิ๋ว อยู่นี่นะคะ
ไอ้ โอ้
โอ้โห <laughs> ห่วงลูกแล้วเออเออลูกกำลังสนุกอยู่
เข้าบ้าน
บางทีก็ บางทีก็อาจจะเหมือนกับแบบเอ้ยไม่อยากให้อยู่ใกล้มนุษย์เท่าไหร่เนาะอะไรเงี้ยเหมือนไม่อยากให้อยู่ใกล้คนเท่าไหร่
มาแล้ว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 
ไปเร็วๆแม่เรียกแล้ว
โอ๊ย
มา
โอ้ยบ่ย่างดอกกะละมังนี่คือสิบ่ย่างดอก เออ เออ
บาครั้งไปใกล้ๆแม่
ช้างน้อยตกมัน
ดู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 
ไม่ไปถ้าได้เล่นน้ำไม่ได้สนใจแม่
ยังไม่ไป โอ้ยน่ารักมากทุกคน
เข้าไปยังไง
โอ้ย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 เอาเอา
โอ้ย กะละมังมันหก
เอา
เอา
เอา โอ้ย
มันจะเข้าตรงไหนล่ะ
เออรู้จักรับแขกด้วยเออเอา เออ แม่ก็เรียกใหญ่เลยทีนี้
คนมาดูตกใจกลัว
แสบนี่แม่
ไปลูกไปกลับไปหาแม่
น่ารักมากทุกคน
ไม่เอาถ้าได้เล่นน้ำไม่สนใจแม่ไม่สนใจใคร
แม่ถุงเงิน เดี๋ยวจะไปแม่จะคว้างข้าวโพดมา
ไอ้กระโพดตัวนะ
น้องพลอยอยู่นู่นนะน้องพลอยก็มาแล้วกลับจากทำงานแล้วนะคะ เอาเอาเอาแม่จิมเอาแม่จิมเอา
ดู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 
ตอนนี้แม่จิมต่อสู้กับลูกอยู่นะเออเออเอาไปแล้วใส่
ไปเข้าใกล้
ไปเร็วไปหาแม่ก่อนไป
เฮ้ย
หาแม่ก่อนไปเร็ว
ขี้ดื้อมากเลยทุกคน
ไปคารวะแม่ก่อน
ไปให้แม่จุ๊บก่อนไปไปไป
ไปหาแม่ก่อนไป ไม่ไป
ไม่ยอมไม่ยอมจะไปหาแต่กันแล้วไป
เออเบรกเบรก
โอ้โหดีนะยี่ห้อนี้ทนมาก
เอ้ย
แม่ดูแล้วนะลูก ไป
บ่อซับบ่อซับ
อ้วน
เชือกอื่นเขาไม่เป็นเหมือนเหมือนคุณแม่เรานะเห็นเห็นเขาเล่นกับ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย ของเรานี่ ตลอด
เขาเขาเรียกอะไรมันเขายังตัวเล็กอยู่ไหม
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะไม่ไม่นางของลูก
อืม